นี่จ้าทุกคนโซเฟีย หรือชื่อเรื่องข้าวซอยไก่เนื้ออิสลามด้วยนะโคขุนทอดกระเทียมนี่สูตรพิเศษจ้ะทุกคน นี่จ้าอยู่ตรงศูนย์บารากัสเนาะเป็นศูนย์การค้าเล็กๆนะฮะ อยู่ตรง ปากกรานจ้ะทุกคนตรงนี้จะเป็นแยกปากกรานที่จะไปบ้านซุ้มไทยโฮมสเตย์ตรงวัดช้างนะฮะเดินไปไม่ไกลแต่ถ้าไปทางนี้จะเป็นไปทางวัดพุทธไทยสวรรค์แต่ไปทางนู้นก็จะเข้าเมืองอยุธยานะฮะทุกคน นี่ บารากัสสวนอาหารบารากัสจ้ะชื่อเพราะจัง จะมีอาหารหลากหลายนะฮะ ตรงนี้อิสลามมุสลิมจะเยอะมากนะฮะตรงนี้นะฮะ อาหารอิสลามจะเยอะ แล้วก็อาหารแบบอิสลามแท้ๆทุกคนดูสิ นะฮะ ไก่ย่างสมุนไพรก๋วยจั๊บก็มีนะฮะ นี่เลยร้านนะจ๊ะทุกคนแล้วก็มีหน้าร้านให้นั่งอย่างนี้จ้ะทุกคน นี่จ้าอยู่กับอยู่ในอีกดินแดนหนึ่งเลยนะทุกคน นี่จ้ะบารากัสมีชั้นลอยด้วยนะฮะถ้าเกิดใครมาในช่วงเอ่อกลางคืนฝั่งนี้จะมีชั้นลอยด้วยทุกคน นะฮะอันนี้ฮะสี่แยกมีตลาดนัดเห็นไหมฮะสี่แยก นู้นตรงนู้นนะฮะสี่แยกไฟแดง นี่นะฮะ หม่ำไส้กรอกอีสานกระเพาะปลาบ้าบิ่นไส้องไส้อั่วนะฮะทุกคน ข้าวซอยไก่เนื้อเนี่ยฮะร้านจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสวนอาหารบารากัสนะฮะบารากัส นะฮะกำลังจะเย็นๆนะฮะทุกคนอากาศดีครับช่วงนี้สิบหกองศาสิบเจ็ดองศานะฮะที่อยุธยานะฮะในเมืองแต่ว่าเป็นตำบลปากกรานนะฮะทุกคน นะปากกรานซึ่งวันนี้เราพามาที่โฮมสเตย์บ้านซุ้มไทยตรงข้ามกับวัดช้างโรงเรียน ปากกรานพิทยาจ้ะทุกคนจ้ะ มาออนไลน์แถวๆนี้ก็เลยถ่ายมาฝากของกินที่อยู่วิถีชีวิตที่นี้จะเป็นเน้นมุสลิมนะจะไม่มีหมูกระทะนะฮะจะมีเนื้อกระทะจะมีสเต๊ะเนื้อแต่อาหารใต้อาหารหลากหลายด้วยนะมีเอ่อก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ที่แน่ๆคือที่เป็นนางเอก ในในในร้านห้างนี้ก็ต้องเป็นโซเฟียจ้าข้าวซอยซึ่งเป็นเราชอบกินข้าวซอยนะฮะข้าวซอยสุดยอดมากๆเนื้อจะหน้าตาสดๆเลยดูหน้าตาแม่ค้าสดใสดูหน้าตา
ทอดนะคะ ไส้กรอกอีสานไก่นะคะ
ไส้กรอกอีสานไก่นะฮะสุดยอดน่าทานมากทุกคนนี่จ้าตัวจริงเสียงจริงจ้า นี่นะคะร้าน
ของเราอ่ะใส่เครื่องเทศน้ำข้าวซอยเราใส่เครื่องเทศปากี
อ๋ออ๋อของ
ใส่เครื่องเทศปากีหมดเลยที่เนี้ย
อ๋อ
แต่เราจะทำไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อ่าที่นี่จะรสชาติ แท้ๆนะจ๊ะ นี่บรรยากาศนะทุกคน ทุกคนเราจะเดินขึ้นไปชั้นสองนะฮะจะขึ้นสู่สวรรค์ชั้นสองนะทุกคน นี่ทุกคนนี่ไง พี่โซเฟียถ้าพี่โซเฟียไม่บอกนะฮะก็จะไม่รู้นี่จ้าสวรรค์ชั้นสองของพวกเราร้านอาหารบารากัส <laughs> โอ้โหวิวดีมากเลยดูสิทิวทัศน์ยังกับอยู่เมืองนอกเลยเป็นเรือนไทยด้วยนะฮะ รถมาเห็นไหมว่างๆก็จะมีนกมาบินเห็นนกไหมคะนี่ค่ะสวนอาหารบารากัส นะฮาลาลฟู้ดจ้าอาหารอิสลามมุสลิมนะทุกคน แต่จะมีความเป็นเรือนไทย เรือนไทย อ่ะเราเดินลงนะทุกคนจ้ะเดินลงค่อยๆเดินนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะทุกคนนี่เราได้มาแล้วเราได้มาแล้วจ้ะทุกคน เราเนี่ยจะไปกินกันที่ร้านที่ออกที่โฮมสเตย์ทุกคนนะฮะพี่โซฟีก็เป็นฝีมือนะฮะอะไรอะไรอู้ อร่อยเด็ดจริงๆเราแอบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วแหละเราก็ search หาร้านข้าวซอยบังเอิญเจอว่าแถวนี้ย่านนี้ตรงนี้ถ้าไปพุทธไทยสวรรค์เนี่ย วัดพุทธไทยสวรรค์แล้วก็นะฮะ ร้านพี่โซเฟียอยู่ในศูนย์ของบารากัสบารากัสนะฮะก็ตรงนี้ก็สี่แยก ปากกรานก็ตรงไปก็จะเป็นวัดช้างเดี๋ยวเราจะกลับแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปเอาน้ำดีกว่าไปไปสั่งน้ำทุกคน นี่จ้าสี่แยกบางปากบาปากกรานนะทุกคน เมื่อเช้าจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินตรงไปนี้ไงเราก็ไม่รู้หรอกว่าบารากัสอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยบารากัส นะฮะทุกคนเอาเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวเมมเต็มนะคะเดี๋ยวกลับบ้านเราจะไปกินข้าวซอยข้าวซอยของเอ่อร้านโซเฟียบารากัสนะครับฝากติดตามฝากบอกต่อด้วยนะครับ